นี่ครับลูกค้าบอกว่าเอ่อหม้อหุงข้าว ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูกัน เลิฟสตาร์เบอร์ห้า ตัวนี้เป็นเอ่อดิจิตอลมัลติมิเตอร์ smart multimeter ใส่ลบ บีบไว้ แล้วมาจี้นี่ วัดความต้านทานโอมิเตอร์ ไม่ขึ้นเลยครับ เงียบ สายเสียหรือเปล่า นี่ แดงดำชนกันครับ เสียงดังแสดงว่าวงจรถูกต้อง เสียบ ไม่ดัง ไม่ดังอีกเส้นหนึ่ง เงียบ อันนี้ก็เงียบ เฮ้ย สายเสียเลย ไหนลอง มองข้าวดูสิ เอ๊ะ หนึ่งจุดหนึ่ง เค อันนู้นก็หนึ่งจุดหนึ่ง เค อันนี้ก็หนึ่งจุดหนึ่ง เค มันจะร้อนไหมเนี่ย เอ๊ะต้องหา ต้องแกะดูปะเนี่ย จะแกะยากไหมเนี่ย อืม วัดขนลวด นี่ครับจุดนี้ ห่างทำให้วัดทีแรกได้ หนึ่งจุดหนึ่ง เค ไม่สามารถหุงได้ ลดความร้อนสิ วัดสองจุดนี้ได้ หกสิบแปด โอห์ม
แม่เป็นลม
แม่ไหนอีกอะ
แม่จ้อง เป็นลมตัวแข็งเลย
อยู่อยู่บ้านล่างเนี่ยเหรอ หกจุดแปด โอห์ม หกจุดแปด โอห์ม ไฟเข้า สีน้ำเงิน น้ำเงินไปนู่น ฟิวความร้อนเข้านี่ เข้านี่ออกนี่ เอา อืม อืม เฮ้ย เออ นี่ดิถูกต้อง หกสิบแปดโอห์มเท่ากับตัวนั้นสายไฟเดินสะดวก แต่สายไฟใช้ไม่ได้แน่นอน จบ โอ้โห โอ้เข้าเขาเลอะเลย เวรกรรม